สวัสดีค่ะ Mindphp นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์สำหรับการเปิดให้ขายสินค้าสำหรับสินค้าที่ไม่มีใน stock นะคะ ในตัว Joomshopping Thai Edition ร้านค้าออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับในร้านค้าออนไลน์โดยทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีสินค้าใน stock นะคะ ก็จะซื้อสินค้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าถือว่าสินค้าหมดนั่นเองนะคะ แต่สำหรับตัว Joomshopping Thai Edition นะคะ ก็จะมีฟีเจอร์นะคะ ที่ใช้สำหรับการเปิดให้ขายสินค้าที่ไม่มีใน stock ได้นะคะ โดย เมื่อคลิกเข้าไปในสินค้านะคะ ถ้าสินค้าไหนนะคะที่มีสินค้าใน stock นะคะ เขาก็จะมีบอกว่า in stock นะคะ แต่สำหรับสินค้านะคะที่ไม่มีใน stock นะคะ ก็จะบอกว่าเป็น not นะคะ คือไม่มีสินค้านะคะ ในส่วนนี้นะคะ เมื่อเราเปิดการใช้งานนะคะ ก็จะสามารถสั่งซื้อสินค้าที่ไม่มีใน stock ได้นะคะ สามารถซื้อได้ปกติเลยนะคะ เหมือนเหมือนว่ามีสินค้าอยู่ใน stock นะคะนะคะ ก็จะสามารถซื้อได้ก็สำหรับฟีเจอร์นี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ Joomshopping Thai Edition นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่โหลดไปใช้งานแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของการเปิดให้สั่งซื้อสินค้าที่ไม่มีใน stock ได้นะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้โหลดตัว Component Joomshopping Thai Edition ไปใช้งานนะคะ ก็สามารถที่จะโหลดไปใช้งานเปิดร้านค้าออนไลน์ได้ฟรีๆเลยนะคะ